งานในวงการบันเทิงของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่แบบ
สำหรับวันนี้ใช่ไหมครับครับผมวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ดีมากๆที่ผมได้มาร่วมงานในครั้งนี้ ก็รู้สึกว่า ทางจุฬาภรณ์ก็ได้ให้ความสนใจกับ เรื่องสุขภาพร่างกายของคนไทยนะครับผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆทั้ง ได้รับคำแนะนำจากอาหารการกินรวมถึงการออกกำลังกาย หรือการหลับพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับ สุขภาพของคนไทยครับ
อย่างการ แบ่งเวลาอย่าง เราก็แข่งด้วยแล้วก็งานวงการด้วยแล้วแบ่งไงคะพี่
ก็จริงๆช่วงนี้ก็ มี เราต้องหางานว่าช่วงไหนที่เรามีแข่งมีซ้อมเงี้ยเราก็ต้องพยายามที่จะจัดแจงเวลาของเรานะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็มีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเราก็ต้องพยายามที่จะ เอาดีทางด้านกีฬาด้วย รวมถึงทางด้านในวงการด้วย
อืม อืม
ก็ผมเลยมองว่าเราต้องพยายามที่จะจัดแจงเวลาของเราให้ดี
อย่างงานในวงการบันเทิงส่วนมากมันจะเป็นแบบไหนนอกจากพรีเซนเตอร์แล้วครับ
จริงๆ ตอนนี้ส่วนมากก็เป็นพวกพรีเซนเตอร์มากกว่าที่แบบว่าต้องถ่ายงานอะไรใช่ไหมครับ ก็บางทีเราก็ต้องหาวันหรือหาเวลาที่ถ้าเราว่างไม่มีการฝึกซ้อมเราก็หาเวลาตรงนั้นไปถ่ายงาน
อย่างคนที่กดเข้าไปดูใน IG ของพี่วิวก็จะเห็นว่าทุกอย่างที่เป็นภาพคือจะเป็นพรีเซนเตอร์ทั้งหมดรีวิวทั้งหมดเลย
ครับ
คิดว่าเป็นช่วงที่แบบขาขึ้นสุดๆกอบโกยทั้งหมดเลย
กอบโกยไหมคะ
ครับผมก็ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันครับเพราะว่าชีวิตหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่าณอนาคตเนี่ยเราจะได้มีโอกาสแบบนี้อีกไหมผมเลยรู้สึกว่าณตอนนี้เป็นช่วงที่ดีครับผมก็พยายามที่จะกอบโกยให้ได้มากที่สุด
ตอนนี้ประมาณกี่ตัวแล้ว
ตอนนี้ผมไม่ได้นับเลยครับ แต่ว่าจริงๆ
อืม
หลักสิบ
ก็มองว่าหลักสิบแล้วกันครับก็คือเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
หลักสิบ
ก็พยายามที่จะ เก็บเกี่ยวต่อไปครับ
จริงๆมันยังมีความเคอะเขินอยู่ต่อการที่แบบต้องไปถ่ายโฆษณามันหรือว่าต้องมานั่งรีวิวอะไรที่เราใช้อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างครับเพราะจริงๆแล้วตั้งแต่เราเด็กมาเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงใช่ไหมครับเราก็เป็นนักกีฬามาโดยตลอด แต่พอเราโตขึ้นได้มาทำอะไรใหม่ๆเงี้ยผมเลยมองว่าเป็นเรื่องที่สนุกเหมือนกัน แล้วก็มีความตื่นเต้นมีความแบบบางทีก็มีความกังวลเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่ ถ้าต้องพูดหรืออะไรเงี้ยบางทีก็จำบทไม่ได้เหมือนกัน
อย่างการที่จะถ่ายแต่ละครั้งต้องมีเวลาจำยังไงบ้างการเตรียมตัวยังไงบ้าง
หรือต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็ไปบีบหน้างานดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วสำหรับผมเนี่ยถ้าบีบก่อนงานอะไรเงี้ยบางทีก็ผมก็ลืมเหมือนกันเพราะว่าเป็นคนที่ ความจำไม่ค่อยดีเหมือนกัน
นอกจากพรีเซนเตอร์ที่มันไปเกี่ยวกับกีฬาแล้วมันมีอย่างอื่น
ครับผม
ที่ไม่ใช่กีฬาไหมครับ
อย่างอื่นก็มีครับ แต่ว่าเราก็พยายามที่จะเหมือนกับเราก็ได้เรียนรู้ด้วยว่า สปอนเซอร์อย่างนี้เราควรที่จะทำตัวแบบไหนหรือว่า ดูเขาเรียกไงดูงานแบบไหนอะไรเงี้ย
อย่างมีสินค้าแปลกๆเข้ามาที่มันโดดจากความเป็นเราออกไปเลย
จริงๆไม่น่ามีครับส่วนมากเป็นเชิงที่แบบ พักผ่อนหรือว่าเป็นเชิงที่แบบอำนวยความสะดวกให้กับเรามากกว่าครับ
อย่างการรับงานเราจะต้องดูอะไรเป็นหลักคะที่จะแบบนี่คืองานที่เราจะรับแล้วเราจะทำ
ต้องดูว่าใช้เวลาประมาณมากแค่ไหนครับเพราะจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากที่จะมาให้มันมากระทบกับเรื่องกีฬาของผมก็พยายามที่จะดูว่าถ้างานนี้ใช้เวลาในการที่จะออกงานหรือต้องออกไปทำงานเยอะๆเนี่ยผมก็อาจจะยังก่อนเพราะจริงๆแล้วตอนนี้ผมยังเป็นนักกีฬาอยู่
อย่างสเกลนี้จำกัดเวลาไหมคะว่าช่วงประมาณเท่าไหร่ถึงแบบอาจจะรับงานนี้ไม่เกินกี่วันนี้ค่ะ
จริงๆมีผู้จัดการคอยดูอยู่ครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ทุกงานเนี่ยต้องผ่านผู้จัดการของผมที่จะคอย ดูว่าเป็นยังไงรวมถึงโค้ชของผมโค้ชเป้นะฮะก็พยายามคุยกับผู้จัดการว่าณช่วงเวลาเนี้ยไม่มีแข่งอาจสามารถไปได้นะอาจจะวันสองวันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า อย่างที่บอกไปเลยครับผมไม่อยากที่จะ รบกวนเวลาการฝึกซ้อม
อยาก
จริงๆวิวกลัวมีกระทบไหมเพราะว่ามันต้องบางทีงานบันเทิงมันอาจจะแบบไม่ได้ fix เวลามากอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
ก็มีกังวลบ้างครับเพราะว่าจริงๆแล้ว บางงานเนี่ยบางทีมันกระทันหันใช่ไหมครับบางทีอาจจะตรงกับการฝึกซ้อมหรือการแข่งขันเนี่ยใช่ครับผมเลยรู้สึกว่าบางทีอาจจะมีกังวลบ้างครับเพราะว่าจริงๆแล้วทุกงานก็สำคัญรวมถึงกีฬาของเราที่เราเล่นอยู่เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันครับ
การอยู่ในแคมป์ โค้ชมีตั้งกฎไหมครับหรือว่าของอะไรไหมว่ายังไง
การรับงานเป็นยังไงบ้าง
จริงๆส่วนมากโค้ชแล้วก็ผู้จัดการจะเป็นคนที่คุยแล้วก็คำนวณเอาเองแล้วมาบอกผมอีกทีส่วนมากจะประมาณนี้มากกว่า
เราเป็นผู้ปฏิบัติงาน
ใช่
อย่างหลายๆคนก็แซวว่าพรีเซนเตอร์10 กว่าตัวแล้ว
เรื่องค่าตัว
ขึ้นค่าตัวไหมคะ
ก็ต้องบอกว่าพอหลังจากโอลิมปิกก็ถือว่าประมาณหนึ่งแล้วกันครับผม
ประมาณหนึ่ง
ใช่
เพราะหลายคนมองว่าค่าพรีเซนเตอร์น่าจะมากกว่าค่าเหรียญที่ได้
<laughs>
รวมๆกันแล้ว
ไม่ว่าก็ไม่น่าจะขนาดนั้นนะครับครับผม
มันทำให้มองถึงอนาคตไปว่าเราอยากจะเข้ามาทำงานวงการไหมถ้าเราแขวนไม่แบตแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ก็เอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วณตอนนี้ผมยังไม่ได้นึกถึง การเข้าในวงการบันเทิงมากสักเท่าไหร่นะเพราะว่าณช่วงนี้เป็นช่วง นักกีฬาของผมแล้วผมมองว่าช่วงนักกีฬาของผมมันเป็นระยะเวลาค่อนข้างสั้นเลยอยากที่จะทำผลงานของ อาชีพนักกีฬาเนี่ยให้ดีที่สุดก่อน
อย่างการทำงานวงการบันเทิงเองเรามีความสุขกับการทำตรงนี้ยังไงบ้าง
ก็ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ เราได้เจออะไรใหม่ๆในชีวิตนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ต้องบอกกันเลยว่าเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะครับการที่ได้เข้าในวงการบันเทิงได้ถ่ายงานอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่เราได้เรียนรู้กับมัน
สิ่งที่ช็อกตอนที่มาทำงานในตรงนี้คืออะไรคะสำหรับจากนักกีฬามาเป็นดาราเอง
ในส่วนตัว
สิ่งที่ชอบก็คือต้องจำบทพูดด้วยแหละครับ
เออ
ต้อง
อ๋อ
ผมเพราะว่าบางทีผมจำบทพูดไม่ได้จริงบางทีตื่น
จำสคริปต์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาแสดงว่างานภาพนิ่งถนัดมากกว่า
อ่า
ภาพนิ่งจะถนัดมากกว่า
อ่า
อย่างภาพนี้ที่ปล่อยมาเซตล่าสุดเลยที่ไปถ่ายแบบค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็โอเคครับเพราะว่าเราก็แทบจะไม่เคยเห็นลุคของตัวเองมาก่อนว่าพอเราเป็นนักกีฬาอย่างเงี้ยเราจะมา
อืม
แต่งหน้าหรือทำผมอะไรเงี้ยมันก็ดูไม่เหมาะสมถูกไหมครับแต่เพราะว่าพอเรามาอีก
เออ
ในวงการแบบเนี้ยเราได้เจอ
เออ
มิติหนึ่งอีกมิติหนึ่งของเราเรารู้สึกว่าโอเคก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน
ชื่นชอบมิตินี้ไหมคะ
ครับผม ก็ชอบครับแล้ว
ชอบ
ก็พยายามแต่ว่าจริงๆแล้วหลักๆคือเราเป็นนักกีฬาเราก็ควรที่จะคิดเกี่ยวกับการเล่นกีฬาครับ
อืม อย่างที่ภาพของการลอนรูปออกมาแล้วได้เช็ค feedback ไหมคะว่าแฟนๆว่ายังไงบ้าง
ก็ เช็คบ้างครับแล้วก็มีแฟนๆที่เข้ามาแบบเม้นอะไรอย่างเงี้ยเยอะแต่ว่าจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วเราก็ต้องบอกกับตัวเองว่าเรายังเป็นนักกีฬาอยู่นะตอนนี้ฮะเรายังไม่ใช่
อืม อืม อืม
ในวงการบันเทิง
อืมก็ถือว่าเป็น job พิเศษเฉยๆได้
รายได้เสริมอะไรอย่างงี้
ครับผม
เสริมเนาะอืม
ตอนนี้ไม่รู้ฤดูกาลนี้มีแข่งอะไรยังไงบ้างครับพี่
จริงๆณปีนี้เดี๋ยวผมจะบินเย็นนี้นะครับไปตีลีกที่อินโด
อ๋อ
นะครับแล้วก็จะมีอีก3รายการที่จะเก็บคะแนนเพื่อไปรายการ
อืม
World Tour Final ก็จะมี
อืม
เกาหลีนะฮะแล้วก็ญี่ปุ่นจีน3รายการสุดท้ายที่เป็นของ BWF ที่จะเก็บคะแนนไป World Tour Final ก็ต้องรอดูว่าเราจะเก็บคะแนนได้ไหมถ้าไม่ได้ก็คือจบที่3รายการนี้
อืม อย่างรายการที่จะไปถึงเร็วก่อนที่จะถึงเร็วๆนี้ค่ะเรามีความกดดันหรือว่าเราวางไว้ยังไงบ้าง
จริงๆก็ต้องพยายามทำให้เต็มที่ครับแต่ว่าผมยังไม่ได้มองถึงรอบลึกมากเพราะว่าต้องยอมรับก่อนว่าเราก็มีงานค่อนข้างเยอะ
อืม
ใช่ครับบางทีอาจจะ มีบ้างที่แบบพอถ่ายงานเวลาไปฝึกซ้อมมันก็ทำให้สุขภาพร่างกายเรา อ่อนล้าอาจจะทำให้ฝึกซ้อมได้ไม่ดีมากหรือไม่เต็มที่เลยรู้สึกว่า
อ่า
เราไปแข่งครั้งนี้ก็พยายามที่จะทำให้เต็มที่ของเรา
อย่างที่เราไปแข่งเองเรามีแบบงานพักในวงการไปเลยใช่ไหมคะไม่ได้แล้วระหว่างที่เรากำลังแข่งหรือว่าโฟกัสการแข่ง
ที่ซ้อมเก็บตัวซ้อมอะไรอย่างเงี้ยแข่ง
ก็ถ้า มันสำคัญจริงๆก็ต้องทำแต่ว่าส่วนมากนะตอนนี้ผมรู้สึกว่าอาจจะต้องกลับมาในทางด้านกีฬามากขึ้น
อืม อืม ในกำลังใจเองก็สำคัญล่าสุดก็คือวันสำคัญของคุณแตนเองเป็นยังไงบ้างคะในช่วงนั้น
ครับผม ก็ดีครับแล้วก็วันเกิดก็เพราะว่านานๆเราเจอกันทีครับบางทีผมไปแข่งหรือฝึกซ้อม
อืม
บางทีเก็บตัวระยะเวลานานครับเราก็
อืม
ต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนที่ดีมากๆแล้วก็เข้าใจเรา
อืมอย่างของวันเกิดในวันสำคัญแบบนี้คืออะไรคะบอกได้ไหมคะ
ครับผมส่วนมากก็ซื้อพวกสร้อยคออะไรให้อย่างนี้มากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วก็เขาก็เป็นคนที่ชอบก็เรียกอะไรเครื่องประดับใช่ไหมครับก็ผมมองว่าก็เป็นอะไรที่เหมาะสมสำหรับผู้หญิง
อืม อืม อย่างการที่ไม่ค่อยมีเวลาเราเติมเต็มกันยังไงบ้างคะพี่วิว
ก็จริงๆแล้วพอช่วงที่เราพักเบรกหรือว่าที่เราไม่มีแข่งนะ
อืม
ก็ไปหาเขาบ้างเพราะว่าจริงๆแล้ว
อืม
มันก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากครับแต่ว่าการฝึกซ้อมบางทีเนี่ย พอมันเข้มข้นมากๆจริงๆอ่ะ เราก็ต้องยอมรับเขาว่าเขาก็มีความที่แบบโหยหาอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องพยายามที่จะเข้าใจซึ่งกันและกัน
อืม อืมแต่ว่ามันก็ไม่ได้กระทบก็คือเราก็สามารถแบ่งเวลาได้ชัดเจนอยู่
ใช่
สุดท้ายนี้ค่ะฝากขอกำลังใจจากแฟนๆนะคะแมตช์เร็วๆนี้แล้วก็แมตช์ในอนาคตด้วย
ครับผมก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนๆคนไทยทุกคนนะครับที่คอยเป็นกำลังใจเชียร์นะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของผมนะครับรวมถึงนักกีฬาไทย ทุกชนิดกีฬาเลยครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยก็จะมีรายการ เกาหลีญี่ปุ่นจีนนะครับที่จะเริ่มแข่งในต้นเดือนหน้าครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครั บ
ต้อง